พลังความกล้าของเจนก็เหมือนดึงทุกคนให้ตามไป พวกเขาเตรียมอุปกรณ์กล้อง ไฟฉายและสิ่งที่คิดว่าจำเป็น รวมตัวกันที่หน้าประตูโรงงานในเวลาเกือบเที่ยงคืน บรรยากาศรอบโรงงานเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ เสาไฟริมถนนส่องแสงริบหรี่ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุม โครงสร้างของโรงงานเก่า ดูเหมือนสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ย้ายที่กำลังซุ่มรอเหยื่อ เงียบจนหลอนเลยวะ โจ้หนุ่มร่างเล็กในกลุ่มพูดเสียงสั่นทางมองไปรอบๆ ทุกอย่างดูนิ่งจนผิดปกติ พวกเขาปีนรั้วเข้าไปในโรงงาน โดยที่ไม่มีใครพูดอะไร ความรู้สึกกดดันบางอย่างค่อยๆ แทรกซึมในอากาศ ทันทีที่ก้าวผ่านรั้ว ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนเหล็กหล่นกระแทกพื้นดัง โครม จากด้านในโรงงาน บอลหันขอบไปมอง เมื่อที่ใครทำเสียงวะ ไม่มีใครทำเสียงมาจากข้างใน เจนตอบเสียงเบา แต่ยังคงก้าวนำหน้าไป โดยมีเพื่อนคนอื่นตามหลัง ด้านในโรงงานเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับชื้น เครื่องจักรขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายในสภาพเก่าคร่ำคร่า